คุณสัตคุณคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แหลมหินในจังหวัดตราดครับวันนี้ครับพี่เดนายกอบตหนองคันทรงนำทีมเราครับวันนี้พี่เดจะพาพวกผมเนี่ยไปล้วงปูดำกันซึ่งแต่การล้วงปูดำวันนี้เรามาล้วงที่เกาะปูซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นลานหินฉะนั้นการล้วงปูดำเราวันนี้จะไม่ได้ล้วงรูปูที่อยู่ในดินนะครับจะเป็นล้วงรูปูที่จะอยู่ตาม รูหินหรือร่องหินเดี๋ยวต้องตามผมไปดูครับ
พี่เดนายกอบตหนองคันทรงในจังหวัดตราดนำทีมชาวบ้านแหลมหินพาทีมงานเราไปล้วงปูทะเลกันบริเวณเกาะปูครับ แต่การล้วงปูทะเลของผมวันนี้เป็นการล้วงปูที่อาศัยอยู่ในรูตามโขดหินซึ่งคนที่นี่เขาเรียกกันว่าปูขาวครับ อย่างเช่นพี่เจือนคนนี้ถึงแม้จะมีแขนเดียวแต่ความชำนาญและประสบการณ์ตั้งแต่เด็กในการล้วงปูทะเลไม่ธรรมดาแน่นอนครับ พี่เจือนบอกว่าวิธีล้วงปูทะเลตามโขดหินจะต้องดูขุยดินบริเวณปากรูหรือรอยตีนที่เดินเข้าออกครับ ซึ่งชาวบ้านจะใช้ตะขอเหล็กด้ามยาวๆล้วงเข้าไปอาศัยฟังเสียงระหว่างตะขอเหล็กกระทบตัวปูหรือกระทบกับหินเสียงจะแตกต่างกันครับ
นี่รู โอเคแล้วอย่างนี้พี่เจียนนี่ยังไงเราเรามองไงครั้งแรกเราสังเกตด้วยยังไงว่ามันว่าว่า ว่ามันมีตัวไม่มีตัวพี่เจียน
ถ้ามันถ้ามันมีตัวมันมันจะไขขุยดำๆอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย
อ๋อมันก็เป็นเหมือนมันขึ้นเดินเดินขึ้นเดินลงเข้าออก
เออ
ประมาณนี้ใช่ไหมไอ้นี่มีไอ้นี่มีแน่
เอา เออถ้ามีไขขุยดำๆอย่างงี้มีตัวแน่
แต่นี่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ดินนี่เป็นหิน
เออนี่ดิเน้นเออ
ใช่ไหม พวกนี้หินหมด
หินรูมันจะมัน
อ๋อ
รูของเขาจะอยู่ไม่ลึกอะรูหินน่ะ
อ๋อแค่ไหนได้ครับ
แค่สักแค่นี้
ก็ลงไปหน่อยเดียวเองดิ
เออ
แต่ถ้าเป็นรูดินนี่
รูดิน
มันลึกนะบางทีมันเป็นสุดมือเนาะ
สุดมือเออ
นะลูกพี่จัดเลยดูที่ผมอยากเห็นมันจะใหญ่สักแค่ไหนเนี่ยปูดำที่มันอยู่ตามร่อง
แต่ปูมันอยู่ในรูหินอ่ะมันจะอยู่ไม่ลึกนะ
ครับ
มันจะล่วงออกง่าย
อ๋อ
แต่อยู่ในเลนอ่ะมันจะมันจะอยู่ลึกมากมันจะอยู่อยู่ลึก
อ๋อ มันขุดเลนดินเข้าไปทำลึก
เออ
แสดงว่าปูหินอย่างที่เราหานี่มันจะ
เออ
มันจะหา มันจะล้วงเอาได้ง่ายกว่า
ล่วงง่ายฟ้า
ช่วงอะพี่ ช่วงเดือนไหน ช่วงที่มันจะมีเยอะๆไอ้ปูปูขาวเนี่ยที่อยู่ตามหินเนี่ย
มันจะอยู่ตอนน้ำเค็มมาเดือน เดือนเดือนสามเดือนสี่อ่ะเดือนสิบสองอ่ะน้ำน้ำมันยังจืดอยู่อ่ะเดือนเดือนสองเดือนสามแล้วขึ้นไปนู่นอ่ะ
ก็ช่วงต้นปีว่างั้นใช่ไหมพี่
เออต้นปีอ่ะ
มกกุมภามีนาอะไรนู่นใช่ไหมเป็นช่วงที่น้ำเค็มที่ว่าปูพวกนี้จะอยู่ในรูหินเยอะ
เออ เออ น้ำเค็มมันจะเข่าเขาจะเข่ามาอยู่ละเออ เพราะชุดนี้คนจะอยู่ก็น้ำจืดอ่ะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอยู่อ่ะ
ๆ เห็นพี่บอกว่าปูขาวกับปูดำมันต่างกันพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย มันมันสีมันอะไรยังไงหรือเพราะ
ปูปูขาวอ่ะสีมันจะขาว
ก็คือปูที่อยู่กับหินนี่
ปูที่อยู่กับหินเนี่ย
เราเรียกว่าปูขาว
ปูขาวก็อยู่ที่ดินปนทรายอ่ะจะเป็นปูขาวกันดินปนทรายข้างนอกออกไปหน่อยอ่ะ
อ่าอ่า
กับปูดำอ่ะตัวมันจะดำกามันจะแดง แม่ปลายกามันจะแดง ปูดำอ่ะ
นั่นเพราะว่ามันอยู่กับดินเลนอะไรใช่ไหม
มันอยู่กับดินดินป่า มันอยู่กับดินป่ามันจะดำปูดำอ่ะ
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้ เจ๊หอยจากทีมตราด เอฟ ซี แม่บ้านนายกอบต.หนองคันทรง จะทำปูขาวมวนหน่อไม้ ซึ่งเป็นอาหารดั้งเดิมให้ผมได้ลองชิมครับ หลังจากทำความสะอาดปูแล้วให้แกะกระดองออก หั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ ตำเครื่องแกงให้ละเอียดมีข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง กะปิอีกนิดหน่อย จากนั้นตั้งกระทะ ใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวจนกะทิแตกมัน ใส่เครื่องแกงลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายกับน้ำปลา รอสักพักให้ใส่ปูขาวลงไป ใส่หน่อไม้สดลงไป รอจนเดือดให้ใส่หางกะทิและใบมะกรูดซอยปิดท้ายครับ และอาหารพื้นบ้านอีกจานที่ขาดไม่ได้ก็คือปูพร่าครับ หลังจากทำความสะอาดปูแล้วให้แกะกระดองออกแล้ววางในจานแบบนี้ครับ จากนั้นให้ทำน้ำยำจะมีพริกขี้หนูซอย หอมแดงซอย น้ำมะนาว น้ำปลาและน้ำตาลทรายอีกนิดหน่อย เมื่อปรุงรสได้ที่แล้วให้ราดลงไปบนตัวปูสดๆแบบนี้ครับ ก่อนจะโรยด้วยกระเทียมสดและต้นหอมผักชีครับ
เออมวนเออหน่อไม้เนาะ
อ่า อ่าอ่าครับมวลหน่อไม้
มวนมวนหน่อไม้ เริ่มจากเราก็เอาเออหน่อไม้อะสดอะ
อืม
มาสับ
อืม
แล้วก็เราก็มาต้ม
อืม
ต้มแล้วเราก็ไปหาอุปกรณ์ก็มันก็มีปู
ปูเออ
ปูขาวปูตามบ้านเราเนี่ยที่เราได้มา
เออ อ่า
แล้วเรามากับกระดองฉีกฉีกกระดองแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนี่ย
ครับ
ประมาณพอคำพอคำอ่ะ
อ่าอ่าชิ้นพอคำ
อ่าแล้วก็ แล้วก็น้ำกะทิแล้วก็เตรียมไอ้เครื่องปรุง แล้วเราเอาหัวกะทิลงไป หัว
คือเราตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว
จ้า
ให้ร้อนๆแล้วก็เอาหัวเอาหัวกะทิใส่ลงไปอ่า
เอาหัวกะทิลงไปแล้วก็เคี่ยวให้เป็นตา
อ่าให้มันแตกมันหน่อย
แล้วเอาเอาเอาเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้อะ
ไอไอพวกข่าตะไคร้
ที่ข่าตะไคร้อะปรุงนั่นไว้แล้วก็
อ่าใส่ลงไป
แล้วก็เคี่ยวให้หอม
อืม
ให้หอมให้งวดเลยเนี่ย
ครับ
จ้ะแล้วก็เอาปูลงไปผัด
เอาปูใส่ลงไป
จ้ะ
อ่าครับ
ได้ทีแล้วก็ใส่หน่อไม้หน่อไม้แล้วก็ใส่หางแล้วเราก็ชิมรสชาติที่ว่า
ใส่หางกะทิ
จ้ะ
พอใส่หน่อไม้เสร็จแล้วก็
จ้ะ
ใส่หางกะทิปิดท้ายทิ้งอ่าแล้วก็
จ้ะ จ้ะ แล้วก็ปรุงรสเคี่ยวให้มันข้นให้มันเข้าแบบ
ให้มันเข้าเนื้อให้กะทิมันเข้าไปในเนื้อปู
น้ำให้มันเข้าให้ให้มันแตกมันเข้าดีแล้วเราก็สุดท้ายแล้วก็หั่นใบมะกรูดโรยใบมะกรูดหน้า
โรย อะไรมะใบมะกรูดซอย
จ้ะ จ้ะซอยซอย
โรยอ่า อันนี้ก็เสร็จละ
จ้ะ
อ่าแล้วอีกอันหนึ่งที่ปูผ้านี่มันยังไงพี่เห็นแกะสดๆเหมือนกัน
ปู ปูเราได้มาจากบ้านเรามันมันสดอะเนาะ
อ่า
แล้วก็
แกะ
ทำไอ้แกะแกะมาแล้วก็ไข่มาใส่จานไว้สำหรับเราจะเตรียมไว้ไว้กินอะไรเงี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็เครื่องปรุงแล้วก็ใส่
ทำน้ำยำใช่ไหมทำน้ำย
ซอยน้ำยำ หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดอะไรเงี้ยให้มันได้
ำมันจะต้องมีสามรสใช่ไหมพี่อ่า
จ้า ตามรสน้ำเนี่ยตลอดแต่มันก็รสชาติก็เข้มข้นนะนะกับข้าว
อ่า พอเสร็จตรงนั้นแล้วก็เอามาราด
จ้า จ้ามาราด
ใส่ปูแค่นั้นเอง
จ้าแล้วก็เอากระเทียมซอยโรยนิดๆปรุงให้มันแลสวยๆแล้วก็โรยด้วยผักชี
อ๋อกระเทียมสด อืม
จ้า
เรียบร้อย
จ้า
ปูทะเลบริเวณแหลมหินโดยเฉพาะที่เกาะปูส่วนใหญ่ปูทะเลจะอาศัยอยู่ตามรูหินครับทำให้สีตัวปูและก้ามปูจะออกสีเขียวนวลๆแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นปูทะเลที่เราขุดตามป่าชายเลนคนที่นี่เขาเรียกกันว่าปูดำครับเพราะสีกระดองและก้ามของมันจะออกสีเข้มหรือดำกว่าปูขาวครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกปูขาวจะหนีน้ำจืดออกไปอยู่ในทะเลแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือหน้าหนาวปูขาวจะว่ายกลับเข้ามาอาศัยอยู่รูตามโขดหินเหมือนเดิมครับ
ไม่ต้มยำอร่อยดีอ่ะ
คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับเป็นวิถีของชาวบ้านที่ตำบลหนองคันทรง คือช่วงนี้อะครับ จากพื้นที่ของหนองคันทรงเนี่ย ตรงบริเวณที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าแหลมหิน หรือตรงเป็นจุดเกาะปูซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่มีลานหินหมด ลานหินหมดก็เลย ก็เลยทำให้ปูทะเลที่เราจะมาล้วงกันวันนี้ คนที่นี่เรียกปูขาวครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้ผมทึ่งสักหน่อยนะก็คือวันนี้ เจ๊หอยแม่ครัวมือหนึ่งของเราเนี่ยได้ทำไอ้นี่ครับที่เห็นมีหน่อไม้เนี่ย คนที่นี่เขาเรียกว่า ปูทะเลมวลหน่อไม้เนี่ยครับลักษณะรสชาติ มีหน่อไม้มีปูใส่แค่นั้นครับรสชาติปรุงปรุงแต่งออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีแค่หวานกับมันกะทิเป็นหลักเพราะว่าแกงเนี่ยเขาใช้น้ำกะทิต้ม แต่ พี่หอยก็บอกว่าไอตัวไอไอมวลหน่อไม้นี่ไม่ใช่ว่าหากินง่ายนะครับเป็นอาหารเก่าแก่ดั้งเดิมที่ เดี๋ยวนี้คนปัจจุบันแทบจะไม่รู้จักแล้วหรือแม้แต่เด็กรุ่นใหม่ในหมู่บ้านของเขาเองก็ยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็น วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญปากของผมมา ที่เด็ดที่สุดนี่คือครับนี่คือปูพร่าเป็นปูสดๆไข่ด้วยแล้วได้ไข่ด้วยแกะล้วงมาก็ยากแล้วได้ไข่ด้วยพอเขาเขาแค่ล้างปูให้สะอาด ดึงกระดองออก แล้วก็อย่างนั้นนะฮะปล่อยให้มันดึงกระดองออกแล้วก็เอาวางไว้ แล้วก็ไปทำน้ำยำมาราดเออโอเคนะครับถือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะมา ชิมอาหารทะเลสดๆรสชาติแบบพื้นบ้านอย่างนี้เลยครับต้องมาที่บ้านนี้แล้วครับ บ้านแหลมหิน ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ พอผมพูดปุ๊บทุกคนเงียบเลยไม่มีใครคุยเลยเมื่อกี้ยังคุยกันสนุกสนานอยู่เลย โอ้โห